จำได้ไหมครับเมื่อวานเรารายงานคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปนะครับว่ามีคุณหมอท่านหนึ่ง
ค่ะ อืม
โพสต์ระบายความรู้สึกเจ็บๆผ่าน Facebook เฟซหนึ่ง
ค่ะ
มีชื่อว่า Infectious ง่ายนิดเดียว
อืม
จำได้นะเมื่อวาน
ใช่ค่ะแล้วมีคนบอกว่าคนนี้แหละเป็นคุณหมออยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแต่ไม่บอกนะจังหวัดไหนอืม
คุณหมอระบายความรู้สึกเจ็บจี๊ดๆผ่าน
อืม
Facebook ที่ชื่อดังว่าที่เราอ่านไปแล้วเมื่อวานนะครับว่า
อืม ค่ะ อืม
มันมีคือวัคซีนโควิดที่จัดสรรไปยังจังหวัดต่างๆที่เป็น
VIP
จังหวัดที่เป็นพื้นที่เป้าหมายรอบแรก
13 จังหวัดอืม
13 จังหวัดนะครับ
ใช่ค่ะ
หลักเกณฑ์ในการจัดสรรและหลักเกณฑ์ในการฉีดก็คือจะต้องฉีดผู้ที่เสี่ยงภัยก่อนอย่างเช่นบุคลากรทางการแพทย์
เขากำหนดเลยบุคลากรทางการแพทย์อสม
บุคคลที่ทำงานด่านหน้า
ใช่ด่านหน้านี่คือ priority แรก
เสี่ยงต่อการสัมผัสโรคเช่นอสม.ดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้น
แล้วเขามีระบุด้วยกี่คนกี่คนในแต่ละกลุ่มชัดเจน
ปรากฏว่าคุณหมอก็ระบายความรู้สึกเจ็บจี๊ดๆว่าไปรู้มาว่าบางจังหวัด
บางจังหวัด
มีการกักวัคซีนไว้
ให้ VIP
ให้บุคคลระดับ VIP
ใช่ค่ะ
ให้บุคคลระดับ VIP แล้วก็ตั้งคำถามว่าบุคคลระดับ VIP คนนั้นน่ะ เสี่ยงภัยตรงไหนอยู่ด่านหน้าตรงไหน
เออ เออถ้าด่านหน้ามาช่วยดู
มีโอกาสสัมผัสโรคตรงไหนอ่านไหนๆก็ไหนๆเมื่อรัดคิวได้วัคซีนไปก่อนแล้วใช่ไหม
เออมาทำหน้าที่ด้วย
เดี๋ยวมาช่วยดูคนไข้ร่วมกับหมอด้วยนะ
ช่วยดูคนไข้ร่วมด้วยนะเออ
มาช่วยดูคนไข้ร่วมกับหมอด้วยนะ
เออ
หลังจากข่าวนี้กระจายกันออกไปเช้าเมื่อวานเราถามคุณอนุทิน
ใช่ค่ะคุณทิมบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามให้และมีการตรวจสอบนะคะว่าเท็จจริงประการใดค่ะ
พอตกบ่ายๆคุณหมอโอภาสอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ตั้งโต๊ะแถลงหลายเรื่องเรื่องหนึ่งที่แถลงก็คือ
อืม อืม ค่ะ อืม
กระทรวงสาธารณสุขได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
อืมกรณีวัคซีนกับแขก VIP อืม
ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่อง VIP
อืมได้วัคซีนก่อน
ลัดคิว ฉกวัคซีนโควิดไปฉีดก่อน
ค่ะ
ทำได้ไง
จริงๆเขารู้แล้วด้วยนะว่าเป็นใครอืม
มีจริงหรือไม่ ปรากฏว่าคุณหมอคนเดิมแล้วก็ผ่านเพจเดิมที่ชื่อ Infectious ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว
ก็ไปลิงก์เอาข่าวแถลง ของคุณหมอโอภาสมาโพสต์ใน Facebook พร้อมกับบรรยายประกอบว่า
เป็นข้อความสั้นๆว่าโอเค number one วัคซีนเมืองทิพย์
แค่นี้เองนะสั้นๆมีความหมายไหม
แปลว่าอะไรอ่ะ เออ
ไม่ทราบ
ถอดกันได้เยอะนะถ้ามาโพสต์กันแบบนี้นะคะเสียดสีกันแบบนี้นะ ได้เยอะอืม
นะแต่ขณะเดียวกันมันมี
อืม
Facebook อีกหนึ่ง Facebook เข้าใจว่าเป็นคนทำงานในแวดวงสาธารณสุขแล้วก็อยู่แถวแถวแถว
ค่ะ
แถวแถวเชียงใหม่
เออ
เผลอๆเป็นบุ
โฟกัสไปเลยจังหวัดเชียงใหม่
คลากร
อืม
ทางการแพทย์ที่ทำงานอยู่แถวแถวโรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่หรือเปล่า
ค่ะ
ก็ได้โพสต์ภาพเดี๋ยวเอาภาพขึ้นเลยนะ
มาดูเลย
ก็ได้โพสต์ภาพหนึ่ง
อืม ค่ะ
ในภาพนั้นเราก็จะเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
กับนางพยาบาลอีกหนึ่งคน
กำลังฉีดวัคซีนให้
ในภาพนั้นนางพยาบาลกำลังฉีดวัคซีนโควิดให้กับผู้ชายคนนั้น
แล้วดูรู้เห็นท่าไหมผู้ชายคนนั้นทำอะไร
ชูสองนิ้ว
ชูสองนิ้วอืม
ชูสองนิ้ว
ค่ะ
เห็นไหมชูสองนิ้ว
แต่ต้องไปอ่านข้อความว่าบุคคลนี้คือใคร
ต้องไปอ่านข้อความประกอบมีการบางส่วนแต่แกะออกจัดไปท่านนายก
ใช่ค่ะ จัดไปท่านนายกจุดจุดจุดแล้วก็ต่อด้วยเชียงใหม่
เอาใหม่นะสังเกตดีๆนะ
ค่ะ
จัดไปท่านนายกจุดจุดจุด ไอ้ตรงจุดจุดจุดเนี่ย
น่าจะเป็นชื่อป่ะ
สอเสือไม่ใช่สอเสือ
อืมอ๋อสอเสือสอเสืออืม
ท่านนายกสอเสือ
ค่ะนายกสอเสือใช่
นายกสมาคม นายกสโมสรมันเป็นไปได้หมดจัดไปท่านนายกสมาคมจัดไปท่านนายกสโมสร
อืม เออหลาย สโมสรอะไร อืม
จุดจุดจุดแล้วก็ปิดท้ายด้วยเชียงใหม่แสดงว่าเหตุมันเกิดที่เชียงใหม่
ใช่แล้ว
แสดงว่า VIP ท่านนั้นน่าจะเป็น VIP ที่เชียงใหม่
แต่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์
ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์และเอากันให้ชัดนะ
เออเอาโฟกัสไปเลยดีกว่าว่าบุคลากรวงการไหน
ท่านนายกสมาคมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ในเวลาต่อมาก็เริ่มรู้กันแล้วนะ
ค่ะ
ในเวลาต่อมาเขาเริ่มรู้กันแล้วนะ
เขารู้กันทั่วเชียงใหม่แล้วคุณดนัย
เขารู้ทั่วเชียงใหม่ว่าผู้ชายในภาพนะ
เป็นใคร
ที่ได้สิทธิ์ฉีดวัคซีนโควิดก่อนหมอน่ะ
อืม
ในภาพนะเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ เป็นนักธุรกิจเอาชัดอีกไหม
เดี๋ยวจะมีเรื่อง
<laughs> โอเคพอดีกว่า
เอางี้เป็นธุรกิจ ที่อยู่ในแวดวง ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
และบันเทิง
เออเอานี้ดีกว่ากว้างๆกว้างๆพอโอเคอืม
ท่องเที่ยวและบันเทิงแค่นี้ ธุรกิจที่อยู่ในแวดวงท่องเที่ยวและบันเทิง
ท่องเที่ยวบันเทิง จังหวัดเชียงใหม่อืม
นักธุรกิจท่านนี้มีสถานะด้วย
ใช่ค่ะมีตำแหน่งแห่งหนเป็นที่รับรู้อืม
นะโอเคอย่าหลุดนะหลุดได้สวย <laughs> ขี้เกียจรับไปอีกหนึ่งคดี
อาคุณดนัยจัดไปอืม
นี่แหละเขารู้ว่าทางเชียงใหม่แล้ว
นี่แหละถึงสนั่นหวั่นไหว
และที่จริงในโซเชียลเขา
จริงไปแกะรอยในโซเชียลนี่รู้เลยนะ
ก็จัดเต็ม ในโซเชียลเขาจัดเต็มกันแล้วนะบอกว่าถามจริงๆเธอ เป็นนักธุรกิจมันเสี่ยงภัยตรงไหน
เออว่างไหมมาช่วยดู
เป็นนายกสมาคม
คนไข้ด้วย
มันเสี่ยงภัยตรงไหน
เออ อืม
ถ้าเป็น ถ้าแม้กระทั่งวันนี้ถ้าเป็นมัคคุเทศก์ที่สัมผัสกับนักท่องเที่ยวยังไม่เสี่ยงภัยเลยเพราะมันมีนักท่องเที่ยว
อ่ะ อืมประมาณนั้น
ไม่รู้เอา
แล้วเขาจัดกลุ่มแรกต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์กับอสมที่มันด่านหน้าเจอคนไข้
แต่ ผอ.โรงพยาบาลนครพิงค์เขาบอกว่าทั้งหลายทั้งปวงน่าจะเกิดความเข้าใจผิดหรือเปล่า
เออนั่นผอ.โรงพยาบาลบอก
เพราะว่าวัคซีนโควิด
อืม
ล็อตแรกที่แจกมาทางเชียงใหม่นั้นมีบางส่วนที่เขากันไว้ให้กับเอกชนด้วย
อืม
และในเอกชนนั้นก็มีบางส่วนกันไว้ให้กับภาคท่องเที่ยวด้วย
อืม แล้วได้ฉีดก่อนเหรอ
และปรากฏนักท่องเที่ยวนักธุรกิจท่านนั้นนะ
ถูกเชิญมาฉีดก่อนเหรอ
ท่านใช้สิทธิ์ โควต้าของภาคท่องเที่ยว
เออ
ไม่รู้สิช่างมันเถอะจบ
ฟังได้ไหม